สวัสดีครับผมก๊อฟบารมีปนโกกับเพจบ้านบารมีปนโกนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่ผู้ที่มีความศรัทธาแล้วก็เริ่มศึกษาเกี่ยวกับสายเต่าสายหลวงปู่หลิวปนโกนะครับวันนี้ผมไม่ได้มีโอกาสไปทำคอนเทนต์ลงเพจก็เลยมีโอกาสได้มาพูดคุยกันแล้วกันนะครับพอดีผมมีเหรียญสุขใจอยู่สามเหรียญก็เลยจะยกตัวอย่างเช่นเหรียญสุขใจแล้วกันนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ได้ความนิยมอันดับต้นๆของหลวงปู่หลิวปนโกเลยก็ว่าได้นะครับพอดีผมมีอยู่สามเหรียญสามบล็อกเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันและแบ่งปันกันครับเกี่ยวกับอาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมก็ยินดีมาแนะนำและแบ่งปันกันนะครับผม อ่าครับทีนี้เรามาเห็นแบบนี้เรา หลายๆคนก็รู้เลยนะครับว่าเนี่ยเหรียญเต่าอันนี้ต้องเป็นหลวงปู่หลิวแน่นอนเลยใช่ไหมครับที่เราคุ้นตากันก็คือเป็น เป็นเหรียญรูปร่างทรงเต่าแล้วก็มีพระสังกัจจายอยู่ด้านหน้าแบบนี้ครับทีนี้เพื่อนๆพอทราบไหมครับว่าทำไมต้องเป็นเต่าหรือว่าทำไมต้องเป็น พระสังกัจจาย อ่าเนี่ยครับ อันนี้คือพระสังกัจจายนะครับ ทำไมต้องเป็นเต่าทำไมต้องเป็นพระสังกัจจาย ก็คือผมเคยอ่านอ่านประวัติมาว่าเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความเมตตามากครับชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้านะครับได้เสวยชาติเกิดมาเป็นพญาเต่าเรือนพญาเต่าเรือนคือเต่าเต่าที่มีตัวใหญ่นะครับเต่าที่มีตัวใหญ่เต่าเรือนนะครับเต่าใหญ่แบบบ้านเรือนประมาณนั้นน่ะเออก็คือเป็นเป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่มากแล้วกันอ่าและอาศัยอยู่ในเกาะร้างแห่งหนึ่งก็อยู่ในเกาะนั้นมานาน จนวันหนึ่งมีเรือหาปลานะครับเรือประมงใหญ่ได้มาอับปางแล้วก็ติดกันอยู่ในเกาะนี้เรือก็พังเสียหายไม่สามารถไปต่อได้ครับ ทีนี้คนก็ติดอยู่ในเกาะนี้เป็นเวลานานจนเริ่มจะไม่มีอาหารกินแล้วไม่มีอาหารกินกันเริ่มจะคนเริ่มจะเข่นฆ่าเริ่มจะกินกันเองแล้วพญาเต่าเรือนเขาดูอยู่บนเกาะนั้นเขาก็เกิดความเมตตานะครับ สละชีวิตตัวเองเพื่อ เพื่อที่จะให้คนที่ติดอยู่ในเกาะ หลายร้อยคนเนี่ยก็คือนำอาหารไปประทังชีวิตกัน และได้เอากระดองนั้นน่ะกระดองเต่าเป็นพาหนะให้กลับกันได้ทุกคนนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นที่มานะครับที่มาของว่าทำไมต้องเป็นเต่าเอออ่าแล้วทำไมต้องเป็นพระสังกัจจายพอรู้ไหมครับพระสังกัจจายก็คือ พระสังกัจจายนี่เป็นพระพระเถระเป็นพระอ่าเป็นพระอรหันต์ลำดับต้นๆที่มีความสำคัญมากนะครับในยุคสมัยของพระพุทธเจ้า เป็นพระที่มีความงดงามอ่าตามประวัติบอกว่าพระสังกัจจายเป็นพระที่มีความงดงามรูปงามผิวดั่งทองหน้าตายิ้มแย้มเวลาไปบิณฑบาตหรือไป มีโอกาสได้ไปติดตามไปกับพระพุทธเจ้าก็ ชาวบ้านหรือผู้คนที่พบ ส่วนมากจะเข้าใจผิดว่าสังกัจจายเนี่ยคือพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระสังกัจจายเนี่ยมีผิวพรรณรูปร่างหน้าตาและมีมีดูมีราศีมากเวลาผู้คนมาใส่บาตรก็จะใส่กับพระสังกัจจายอย่างเดียวเพราะว่าคนก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็เลย ส่วนมากก็จะมาถวายหรือมาใส่บาตรกันให้แต่ องค์พระสังกัจจาย จนวันหนึ่งก็มีหญิงสาวหลายๆคนน่ะคิดไม่ดีนะครับคิดผิดไปในทางไม่ดีก็ทำให้พระสังกัจจายรู้สึกผิดรู้สึกบาปในตัวเองนะครับ ที่ผู้คนมองว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าพระสังกัจจายก็เลยขออนุญาต กับพระพุทธเจ้าว่าขออนุญาตเสกตัวเองให้มีร่างกายมีพุงที่อ้วนมีพุงที่ใหญ่โตนะครับขนาดที่ต้องเอามือเนี่ยคอยประคองไว้ มีพุงที่ใหญ่โตขนาดที่ว่าต้องเอาเอามือเนี่ยประคองประคองท้องตัวเองไว้เพราะท้องใหญ่มาก เสกให้ตัวเองท้องโต อ่ามีมือมีเท้าที่ยาวที่ใหญ่ แต่หน้าตาก็ยังคงยิ้มแย้มเหมือนเดิมประวัติก็ประมาณนี้ผู้คนก็เลยก็ยังก็ยังนิยมบูชาพระสังกัจจายอยู่เพราะว่าเป็นความเรียกว่ามีมีมหาเสน่ห์เป็นพระที่มีมหาเสน่ห์มากถึงแม้ว่าจะแปลงกายมาเป็นอีกร่างหนึ่งที่มีท้องใหญ่โต แต่ก็ยังมีคน แนะนำบูชากันอยู่ในเวลาต่อมานะครับอันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆครับผมเล่าแบบ คร่าวๆแล้วกันครับว่าคือทำไมต้องเป็นเต่าทำไมต้องเป็นพระสังกัจจายก็คืออ่าเต่าก็คือ มีทั้งความเมตตาด้วยนะอ่าพระสังกัจจายก็คือเป็นเป็นพระที่รูปงามเป็นพระที่มีมีมหาเสน่ห์อ่ะก็คือเหรียญเต่าก็คือเป็นทั้งเมตตาและมหาเสน่ห์อยู่ในตัวนะครับ ใครเห็นก็ชอบใครเห็นก็รักนะมีความเมตตาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเล่าคร่าวๆ อ่าทีนี้เรามาดูกันนะครับแล้วแล้วเราดูยังไงเออคราวนี้มาเข้าเรื่องหน่อยครับ เราดูยังไงอ่ะเราเราดูยังไงว่าคือ จะแท้หรือจะเก๊หรือจะโดนหลอกหรือเปล่าเวลาเช่าหามาประมาณนี้นะครับ เอาง่ายๆผมก็เหมือนกันผมตอนผมศึกษาใหม่ๆก็เราก็ต้องหาแหล่งที่มาที่ชัดเจนนะครับเอาง่ายๆเรา ส่วนมากทุกวันนี้เราซื้อกันในกลุ่มนะครับกลุ่ม Facebook ก็มีกลุ่มกลุ่มที่มีมาตรฐานหน่อยเอาเป็นว่าเราก็ซื้อกันในกลุ่มที่มาตรฐานหน่อยแล้วกันครับ พระส่วนมากที่เราที่เขาเอามาประมูลในกลุ่มหรือมาลงขายในกลุ่มส่วนมากเขาก็ ส่วนมากเลยก็คือจะผ่านแอดมินมาแล้วทั้งนั้นนะครับพระทุกองค์ก็จะผ่านการสแกนเก๊แท้มาแล้ว ก่อนที่แอดมินเขาจะอนุมัติลงมานะครับก็ไปใส่ประมูลใส่ เวลาเขาประมูลนะอ่า หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเช่าหาเนี่ย เราก็หาที่เขารับประกัน รับประกันเก๊คืนเงินเต็มจำนวนหรืออะไรก็ว่าไปวันหนึ่งเราเอาไปเช็คอย่างเงี้ยเราไปเช็คแล้วอาจพระเราเก๊อย่างเงี้ยเราก็สามารถคืนเงินได้ หาคนที่เขารับประกันอย่างเงี้ยครับรับประกันกลุ่ม Facebook ก็ หลายคนนะครับสายตรงหลายคนก็ทุกวันนี้ก็หาไม่ยากแล้วครับเราหาของแท้มาก่อนแบบนั้นก็คือผมแนะนำว่าเราควรจะซื้อใน ที่มาตรฐานแบบนั้นมาก่อน เอออย่างน้อยๆที่เขาลงขายกันเขาขายได้ก็คืออย่างน้อยๆมันพระแท้แหละเขาถึงขายกันได้ครับ ส่วนมากก็คนที่อยู่ในกลุ่มก็ เป็นผู้ที่ชำนาญ มีความชำนาญกันทั้งนั้นนะครับที่เขาซื้อหากันนะครับเออก็ เป็นทางเลือกหนึ่งดีกว่าเราไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดินสนามเองอย่าเพิ่งไปซื้อเอง อย่างน้อยๆราคาอาจจะถูกกว่าเยอะแต่มันก็เสียดายครับมันของเก๊นี่คือ มันจะไม่มีราคาเลยเราจะซื้อมาถูกแค่ไหนก็แล้วแต่ มันไม่สามารถขายได้นะครับ ไม่สามารถตีเป็นราคาได้ถ้าเราโดนของเก๊อาจจะซื้อในกลุ่มอาจจะซื้อแพงหน่อยก็ก็ได้ของแท้มาศึกษาอย่างผมครับผมก็ยอมยอมเช่ามาราคาในหลายหลายบาทบางองค์บางรุ่นเนี่ยผมก็เพื่อที่จะหาแต่เราซื้อผ้าสวยๆมาไงเราซื้อมาแล้วเราก็มาศึกษามานั่งดูนั่งดูตำหนิดูตามใน YouTube ตามในกลุ่มในเพจนะครับที่เขาที่เขาบอกว่าตำหนิควรดูตรงนี้ตรงนี้ควรมีเรามานั่งดูก็ จะทำให้เรารู้ง่ายทำให้เรา ชำนาญกว่าเดิมเพราะเราอ่ามีมีเหรียญแท้มาดูด้วยดีกว่าเรานั่งมโนไปไม่มีเหรียญแล้วมาดูตาม YouTube มันก็มันก็ได้แต่มันก็ไม่ดีเท่ากับเรามีเหรียญแท้มาดูประกอบเป็นภาพตัวอย่างด้วยอย่างเงี้ยครับอ่าเริ่มกันเลยดีกว่าครับ <laughs> พูดไป พูดไปมากพอสมควรอ่า อ่าทีนี้เรามาดูกันนะครับที่เหรียญทองแดงที่เราเห็นก็คือเหรียญเต่าสุขใจปีสามเจ็ดออกวัดไร่แตงทองนะครับของหลวงปู่หลิวบรรณโก เราหยิบมาเราดูอะไรเออเราจะรู้ได้ไงว่าแท้หรือเก๊ก็อย่างที่บอกครับเราหาพระแท้มาก่อนสักองค์หนึ่งแล้วเราก็มานั่งศึกษานั่งดู เราควรมีของแท้อยู่สักองค์หนึ่งเราก็หาซื้อแบบที่เขารับประกันนะครับเช่นเคยรับประกันแท้อ่าเราก็ต้องหาที่เขารับประกันแท้เก๊คืนเต็มอะไรประมาณนี้ครับ ผมมีสามบล็อกด้วยกันสามเหรียญอ่ะองค์นี้เขาเรียกบล็อกอะไรเออเรามาดูกันนะครับ เนี่ยเราหยิบเราหยิบเหรียญมาดูนะครับเราดูเนี่ยครับเนี่ยผิวเหรียญพวกนี้คือก็คือต้องมีความตึงความตึงครับมันจะเป็นกระแสวิ่งวิ่งไปเนี่ยนะครับมันจะมีความตึง อ่า องค์นี้องค์แรกนะครับเป็นบล็อกปากขีดแต่ดูยังไงแล้วตรงตัวครับเนี่ยเราดูตรงปากปากก็จะมีรอยขีดอ่าผมซูมได้แค่นี้เนี่ยครับปากขีดก็คือปากปากพระสังกัจจายนะครับปากพระสังกัจจายจะมีรอยขีดเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับขึ้นรูปไว้เนี่ยปากจะมีรอยขีดอันนี้เรียกบล็อกปากขีดครับเนื้อทองแดงบล็อกปากขีดนะครับดูขาเต่ารอยหยักรอยตัดของของบล็อกต้องมีความคมนะครับเนี่ยรอยหยัก หูเหรียญ ผิว และด้านหน้าเราดูอะไรครับนี่คือโค้ดด้านหน้าที่เราเห็น อ่านี่ครับนี่คือโค้ดด้านหน้าที่เราเห็นด้านหน้าจะมีตอกโค้ดสองที่ครับ คือเหรียญนี้จะมีตอกโค้ดสองที่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ดีถ้ามันมันเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนะครับมันถ้ามันไม่ชัดอ่านี่ครับด้านหน้าก็จะมีโค้ดสองที่นะครับเป็นโค้ดจีนเขาเรียกโค้ดจีนเป็น เป็นโค้ดจีนเนี่ยนี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้คือเขาเรียกว่าโค้ดจีนด้านหน้าเราหยิบมาดู และอีกฝั่งหนึ่งด้านขวาก็จะเป็นตัวทอทหารโค้ดตัวทอทหารแล้วจะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบวงกลม นี่ครับบล็อกปากขีดก็ จะมีรอยขีดที่ปากด้านหน้าเราที่เราดูก็หลักๆเลยนะครับที่ผมดูใช้ดูก็ เนี่ยครับอ่าที่เราสังเกตก็คือเส้นใต้เข่าตรงนี้นะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยเส้นใต้เข่าตรงนี้ก็ต้องมี เนื้อเกินตรงนี้อ่านี้สำคัญมากเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อเกินตรงนี้จะมีหนึ่งจุด เนี่ยครับต้องมีทุกองค์ครับ ก็คือผมของเก๊ผมยังไม่เห็นนะของเก๊ยัง ก็คือถ้ามีก็น่าจะใหญ่มีใหญ่ไปเลยหรือไม่ก็ไม่มีเลย เนี่ยครับจุดตายครับจุดนี้ เป็นเนื้อเกินเวลาตะแคงเราเวลาเราตะแคงดูจะเห็นเป็นเนื้อเกินขึ้นมาแต่ผมขึ้นภาพให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมขึ้นภาพไว้ เนี่ยครับจุดนี้ ด้านหน้าด้านหน้าที่เราควรดูเนี่ยครับดูโค้ดโค้ดจีนอยู่ฝั่งนี้โค้ดทอทหารแล้วก็มีไข่ปลาวงกลมนะครับ แล้วก็เส้นใต้เข่าตรงนี้ เนี่ยครับจุดเนื้อเกินตรงนี้สำคัญครับผม เป็นติ่งๆขึ้นมาเป็นเนื้อเกินเนื้อเกินมุมนี้นะครับซ้ายมือเราเนี่ยด้านขวาองค์พระนะครับ อ่า ด้านหน้าด้านหน้าที่เราควรดูก่อนอื่นเราหยิบมาดูก่อนดูพระดูพระต้องมีความเรียบร้อย ขารอยตัดต้องมีความคมรอยหยักทั้ง รอยหยักตรงขานะครับ อืม ดูด้านหลัง คราวนี้เรามาดูด้านหลังเนี่ยครับ อ่า ความตึงเนี่ยขอบเหรียญเขาเรียกความตึงขอบเหรียญเนี่ยเนี่ยจะต้องตึงจะคือจะไม่มีการย่นหรือเป็น เป็นหยักหยัก เป็นเนี่ยต้องเรียบตึงแบบนี้นะครับต้องเป็นกระแสเนี่ยวิ่ง เห็นไหมครับ ต้องมีความตึงหลังเหรียญต้องมีความตึง และจุดด้านหลังเราดูอะไรมีจุดตายเหมือนกันครับด้านหลัง <coughs> เนี่ยมุมนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูเนี่ย ทุกเหรียญต้องมีนะครับ รอยจิกตรงนี้ จะมีรอยจิกลงไป อ่าเห็นไหมนะ เนี่ยจะมีรอยจิกลงไปด้านนี้นะครับตรงหางเต่านะครับหางเต่าจะมีรอยจิกตรงนี้ลงไป นิดเดียวครับมีนิดเดียวแต่ต้องมีทุกเหรียญเออ นิดเดียวนะครับแต่ต้องมีทุกเหรียญ ถ้าส่องกล้องดีๆจะเห็นถ้าเราส่องกล้องเราก็จะเห็น ครับด้านหลังก็ดู เห็นไหมนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูอีกทีสรุปว่าด้านหลังเนี่ยเราพลิกมาดูขอบเหรียญ ขอบเหรียญดูขอบเหรียญต้องมีความตึงความคม ขอบตรงนี้จะจะตึงจะคมมาก มันเป็นกระแสเป็นกระแสวิ่งเลยนะครับ เนี่ยเหรียญสุขใจก็ดูไม่ยากครับเราเราหาเหรียญแท้ไว้สักองค์นึงแล้วเรามานั่งศึกษาเนี่ย มันก็จะดูไม่ยากดูหูเจาะนะครับเนี่ยเจาะคมๆแบบนี้นะครับ ปิ้นก็ปิ้นแบบคมๆครับเป็นปิ้นแบบคีบปิ้นจากรอยรอยเจาะเนี่ยครับจะมีรอยจิกอยู่ตรงนี้ ที่หางเต่านะครับ ด้านขวามือเรา เราพลิกหลังมาจะมีรอยจิกตรงนี้มีทุกเหรียญนะครับลองสังเกตดูอ่าทีนี้ขอบเหรียญสุดท้ายขอบเหรียญนะครับรุ่นนี้ใบตัดจะ กินครึ่งใบมีรอยฉีกขาดของโลหะครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย เป็นรอยฟันตัดเป็นรอยใบตัดตัดครึ่งหนึ่งตัดครึ่งใบครับแล้วก็มีรอยฉีก ของโลหะ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับเหรียญสุขใจก็ดูไม่ยากครับ องค์นี้บล็อกปากขีดเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งองค์มาอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้บล็อกอะไรเอ่ย รู้ไหมครับ อ่าผมให้ดูก่อนอ่า ตรงนี้ไม่ใช่บล็อกปากขีดแล้วเพราะปากไม่มีรอยแล้วนะปากจะไม่มีรอยขีดตรงกลางเหมือนองค์ที่แล้วนะครับ อ่าแต่จะมีจุดตรงนี้ครับใต้รอเรือนะครับ อันนี้เขาเรียกบล็อกรอจุดใหญ่นะครับอ่า หลายคนหลายคนก็พอทราบแล้วนะครับเนี่ยครับจะมีจุดตรงนี้ ก็คือเขาเรียกบล็อกรอจุดใหญ่ตรงใต้รอเรือตรงนี้ครับใต้องค์พระรอเรือตรงนี้ก็จะมี จะมีจุดจุดตรงตรงเส้นตรงนี้ครับจะเป็นจุดใหญ่ขึ้นมา ด้านหน้าก็จะมีโค้ดจีนเหมือนเดิมครับโค้ดจีนด้านซ้ายโค้ดทอแล้วก็มี จุดไข่ปลารอบรอบตัวทอทหารนะครับอันนี้เป็นโค้ดตอก จากวัดอ่าผมบอกก่อนก็คือทุกเหรียญจะมีโค้ดจีนมาจากโรงงานทางวัดที่เขาสั่งให้ ให้โรงงานผลิตเหรียญมาเนี่ย แล้วก็มีการ บอกว่าให้ตอกโค้ดจีนมาเลยอ่า ทางวัดเขาจะให้ทางโรงงานตอกโค้ดจีนมาเลยส่วนโค้ดทอเนี่ยมาตอกที่วัด ก็คือเหรียญที่มีการปลูกเสกเสร็จเนี่ยเขาก็จะตอกโค้ดทอ กรรมการเป็นคนตอกโค้ดทอที่วัดนะครับอ่าโค้ดทอคือมาตอกที่หลังตอกที่วัดโค้ดจีนเนี่ยตอกจากโรงงานมาเลย เหมือนกันครับด้านหน้าทุกเหรียญเนี่ยครับอันนี้อันนี้เราดูก่อนเราหยิบมาเราดูก่อนว่าองค์นี้เป็นบล็อกอะไร ราคาแต่ละบล็อกก็จะแตกต่างกันนะครับ บล็อกรอจุดใหญ่ก็จะมีราคาแพงกว่าบล็อกปากขีด ขึ้นมาหน่อยนะครับจะมีราคาแพงกันกว่ากันขึ้นมาหน่อย ก็อยู่ที่บล็อกด้วยนะครับรอจุดใหญ่ก็จะเป็นรอจุดอย่างนี้ เราหยิบมาเราดูอะไรก็เหมือนเดิมครับผมเป็นผมผมก็ดูก่อนเลยดูดูผิวเหรียญก่อนดูเหรียญสภาพเรียบร้อยไหมรอยจิกรอยขาดรอยตัดของขาเต่า รอยหยัก รอยหยักคมไหมเหรียญมีความตึง ตำหนิจริงๆมันก็มีหลายอย่างครับตามที่หนังสือบอกแต่ แต่ตามที่หนังสือบอกหลายๆอย่างส่วนมากของเก๊ มีหมดทุกตำหนิมีหมดแต่ส่วนที่ยังไม่มีก็เนี่ยครับ เนี่ยจุดนี้อย่างที่ผมบอกองค์ ทุกองค์ต้องมีครับเนี่ยจุดตายองค์นี้ครับผม เนี่ยครับจะมีติ่งเนื้อเกินตรงนี้ จะมีเนื้อเกินตรงนี้ เนี่ยครับจะมี อ่าดูนี่ครับจะมีเนื้อเกินมาติ่งหนึ่งครับ มันต้องเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับเป็นติ่งเล็กๆ เกิดจากบล็อกครับ ที่เป็นการ ปั๊มติดมาจากบล็อกครับ เนี่ยมีทุกองค์ อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู มีติ่งตรงนี้นะด้านหน้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ดู อ่าอ่าเส้นใต้เข่า บางองค์ก็ติดน้อยนะครับแต่ตรงนี้ก็ ติดน้อย อย่างองค์นี้ติดน้อยถ้าส่องเอียงๆจะเห็นเนี่ยครับมุมนี้ครับ ดูตรงนี้ครับสองที่นะครับด้านหน้า จำหน้าพระสังกัจจายไว้ครับ พระสังกัจจายแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันครับแต่ละแบบแต่ละรุ่น รุ่นสุขใจก็อีกแบบหนึ่งรุ่นอื่นก็อีกแบบหนึ่ง ก็คือแต่ละรุ่นที่มีหลายๆรุ่นก็คือพระสังกัจจายจะคนละหน้าหมดเลยครับ เราควรจะจำว่าอ่าสังกัจจายรุ่นสุขใจหน้าควรเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันอ่าสังกัจจายแต่ละรุ่น เนี่ยครับหน้าสังกัจจายก็ประมาณนี้เราดูไว้นะครับผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญความตึง ความตึงของเหรียญ อ่าพลิกหลังมาเหมือนเดิมครับ ขอบเหรียญเนี่ย ขอบต้องมีความเรียบตึงเนี่ยครับมีความเรียบตึง ขอบเนี่ย รูเจาะครับประมาณนี้รูเจาะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก คมๆเจาะคมๆแบบนี้ครับขาหยักเนี่ยคมครับ เหมือนเดิมครับรอยจิกมีหรือเปล่าเนี่ยครับเอียงเอียงดูจะเห็น ด้านขวามือเราครับมีทุกเหรียญต้องมีทุกเหรียญอันนี้ก็ จุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับด้านหลังผมดูแค่นี้ ที่ผมเช่าเช่ามาก็จะมีทุกองค์นะ เนี่ยครับความตึงของเหรียญตัวยัน จะคมประมาณนี้ครับเหรียญสุขใจ ถือว่าเป็นเหรียญ <coughs> เหรียญที่มีความ นิยมอันดับต้นๆของหลวงปู่หลิวอีกหนึ่งเหรียญเช่นกันนะครับ เป็นเหรียญที่มีความงดงามครับ เนี่ยถ้าเลี่ยมเลี่ยมทองนี่งามเลย <laughs> ส่วนมากเขาก็นิยมเลี่ยมทองกันรุ่นนี้ก็ จะสวยเลยนะครับไม่อายใครเลยครับก็คือใส่องค์นี้ก็คือไม่ต้องอายใครเลยก็ถือว่าเป็นเหรียญ ที่มีความนิยมอันดับต้นๆนะครับ นะครับเหรียญสุขใจอ่าองค์ต่อไปครับผม องค์นี้เลี่ยมดูยากหน่อยครับแต่องค์นี้สวยเลี่ยมเกล็ดผิวเดิมมา ครับ องค์สุดท้ายแล้วครับผมอ่า องค์แรกบล็อกปากขีดองค์ที่สองบล็อกรอจุดใหญ่องค์นี้บล็อกอะไรมี อ่าเพื่อนๆทราบไหมครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเออบล็อกอะไรเอ่ย ครับผมบล็อกบอลนะครับองค์นี้ เรียกบล็อกบอลครับตรง สายมือเราครับตรงรอเรือสองตัวนะครับที่ตัวยัน ตัวยันตรงนี้ครับที่เหมือนล้อเรือสองตัวติดกันนะครับอ่า อ่าทำไมเรียกบล็อกบอลอ่าเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับจะมีจุดตรงนี้ จุดกลมๆนะครับจุดกลมๆใต้ ใต้ใต้ใต้ตัวยันตัวนี้ครับ อ่าจะเป็นจุดกลมๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกทีครับ ผมขึ้นรูปให้ดูไว้ เนี่ยครับเป็นจุดกลมๆเขาเรียกบล็อกบอลนะ จุดกลมนี้เขาเรียกจุดบล็อกบอลนะครับผม ข้างหน้าก็สังเกตเหมือนเดิมครับเนี่ยโค้ดจีนโค้ดทอทหารมีไข่ปลาล้อมรอบ นะครับบล็อกบอลก็ก็จะมีจุดนี้จุดเดียวครับตรงปากก็จะปกติตรงรอจุดก็ไม่มีไม่มีจุดครับเป็นเป็นเรียบเป็นเส้นเรียบตรงไปเป็นเส้นเส้นโค้งไป เพราะว่ามีบล็อกตรงนี้แล้วมีจุดตรงนี้แล้วก็คือบล็อกบอล เนี่ยครับอ่านี่ขนาดเลี่ยมก็ยังเห็นเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยก็จุดตายเหมือนกันครับจุดตรงนี้ ต้องเห็นครับต้องมีเนี่ยขนาดอันนี้องค์นี้อยู่ในกรอบพลาสติกยังเห็นเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ จุดเนื้อเกินด้านซ้ายมือเราเลยครับผมเนี่ยครับดูคอเต่ารอยคีบเนี่ยครับรอยจิกตรงนี้ต้องมีเหลือหน่อยนะครับเนี่ยตรงคอเต่าอันนี้ก็สำคัญ แต่เราดูรวมๆดูเราดูรวมๆก่อนครับ เนี่ยเนื้อพระความตึงของเหรียญ เส้นใต้เข่ามีไหมด้านหน้าอย่างที่ผมบอกเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยครับจะเห็น เห็นไหมครับ มันจะเป็นเส้นลงมานะครับเห็นไหมครับ นี่ครับจะมีเส้นลงมาตรงนี้ครับมีเส้นลงมานิดนึงครับ เนี่ยหน้าพระสังกัจจายก็เนี่ยครับจำไว้นะครับ เต่าสุขใจปีสามเจ็ดครับรุ่นนิยมรุ่นยอดฮิตเหมือนกันครับ และเนื้อทองแดงก็ถือว่า ยังฮิตตลอดกาลนะครับสำหรับรุ่นนี้ เต่าสุขใจเนื้อทองแดงเนี่ย ครับเนี่ยสีเนื้อทองแดงสวยมากครับ ดูด้านหลังครับเหมือนเดิมครับเราก็พลิกดูนี่ หูเจาะหลังกรอบเหรียญต้องมีความคม รูหูเจาะนะครับนี่ เจาะก็เจาะคมๆครับ เจาะเป็นรอยปิ้นตามธรรมชาติปิ้นออกมาคมๆ ตัวยันครับเหมือนเดิมครับเราดูรอยจิกมีไหมอ่ะเนี่ยครับจะมีองค์นี้เห็นชัดเลยเห็นไหมครับ ที่หางเต่าด้านขวามือเรานะครับรอยจิกตรงตรงนี้ครับต้องมี เหรียญสุขใจครับเหรียญสุขใจ หรือใครอยากจะ <coughs> ลองเปิดดูในเพจผมครับจะมีกรสอนดูเต่าอยู่มีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันครับ ลองเปิดดูลอง ลองเปิดดูเป็นกรครับก็ดูเพลินๆดีครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนี่ยสามองค์ วันนี้มาให้ดูสามองค์ก็น่าจะพอ พอเป็นไกด์นำทางได้นะครับสำหรับผู้ที่กำลัง ศึกษาหรือกำลังอยากจะได้พระหลวงปู่หลิวของดีของแท้มาไว้ใช้สักหนึ่งองค์นะครับ ก็ดูตามที่ผมบอกนะครับก็อย่างที่บอกครับก็เราหา เราหาที่ ที่เชื่อถือได้ดูในดูในดูในกลุ่มนะครับในกลุ่มที่เขามีการซื้อขายกันดูที่คนเขา ดูที่คนเขาขายบ่อยๆขายประจำนะครับ พวกนี้เขาสายตรงครับอย่างน้อยเขา เขารับประกันอยู่แล้วครับเขาไม่ยอมให้เสียเครดิตยังไม่ไม่ให้เสียชื่อเขาหรอกครับเขาก็ ก็ต้องเอาของแท้มาขายเราครับราคาก็อยู่ที่เราตกลงกันความสวยแต่ละรุ่นแต่ละองค์ก็ แล้วแต่ความสวยด้วยครับ ก็ทางที่ดีเก็บพระสวยเก็บอาจจะแพงหน่อยแต่เราเราได้เห็นตำหนิทุกจุดทุกอย่างครับวันนี้ก็อ่าประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยววันหลังผมจะมีรุ่นไหนมาให้ชมกันอีกคอยติดตามนะครับเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆครับช่วงนี้ไม่ได้ไปทำคอนเทนต์ที่ไหนผมก็จะเอา พระเครื่องมาแบ่งปันมาสอนมาไม่ใช่มาสอนครับแบ่งปันเทคนิคการดูกันดีกว่าครับอย่าเรียกว่าสอนเลยเพราะผมก็ ไม่ใช่เซียนอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบและ ศรัทธาในองค์หลวงปู่หลิว ศรัทธาในสายเต่าเหมือนกันครับผมก็ ศึกษามานานครับ
นะครับผมวันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่ กำลังศึกษาหรือมือใหม่ที่กำลัง จะสะสมสายหลวงปู่หลิวนะครับก็ขอขอบคุณมากครับยังไงก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามครับช่องทางนะครับ ช่องทางเพจบ้านบารมีปนโกแล้วก็ช่อง YouTube ก็บารมีปนโกครับหลักๆก็มีสองช่องทางนี้ครับผมมีอะไรผมก็จะลงไว้สองช่องทางนี้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ